สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดตีน แชนแนล มาเลย เว็บนี้เรียกว่าทุกเว็บเลยปั่นพลื้แมทกับสาวทำนะครับคุณจับมาให้แตกชนะรางวัลโดยวินกำลังมาและตัวคูณที่เพิ่มสูงขึ้นกับการชนะรางวัลทุกครั้งเดี๋ยวผมเตะลิงก์ให้ใต้คลิป นะครับเว็บในเปรตเว็บในอุบาทอย่าเล่นคือเป็นไม่ได้เลยตรงเลยมันคือหน้าว่าหยุด เล่นแล้วเป็นเดะอุบาทแบบนี้ มันไม่ให้เลยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ให้ใต้คลิปที่หนึ่งเพียน สัตว์กูตามยิงกระบาลให้ตายหายหมด ดูนะครับ แดกทุกรอบเลยดูนะ เล่นเฮียทำเฮียเลย เป็นแบบนี้พอนะครับ หยุดเลิก เก็บตังค์ไว้แดกเองดีกว่าฝากให้พวกมันแดก ดูนะครับ ไม่มี ไหลไม่มีบวกไม่มีเพิ่ม นะครับผมจะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ เคยเจอเว็บแบบนี้บ้างแนะนำบอกกันได้นะครับพูดคุยกันได้ มึงไม่ให้เลย ขาดทุนทุกรอบดูครับ30แดกเสมอ เม็ด พ่อมันนี่พ่อหยุด แม่งกว่าเด็กว่าเด็กวันนี้ไม่ติดกว่าทำปีเลย เปลดเลยหน้าเดะพึ่งเดะเหมือน ไม่ให้เลยอะไรแบบนี้ เลยอุบาทมาเลย กูอยากรู้นะตามยิงหัวไม่ถึงบุกปลิดมันมาตื่นแต่รุ่ง